กูไม่ดูมัน
เออ
เข้ามาดูแล้วแพ้เลย เดินเก่งได้ไปก่อน
เหรอ
ร้องไห้ไม่ถึง
ทำไงมา
มา แก่มาแล้วก็กลับบ้าน
พี่ตุ้ยบอกไปเป็นโค้ชตัวเองแล้ว
ไปกินก่อนเนี่ยไปเสียเรียกไปกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ไปกินดี ไม่รู้ผลประกอบการที่มึงซาวต่อซาวเอฟอะลูกสุดท้ายไปเสียดายหน้าพ่อแม่ มึงเราคอยดูลูกลงลูกออกดีๆนะ
ประกอบการดี
โค้ชอย่าไปไหนไกลนะโค้ชอยู่นี่นะ
แค่ให้กำลังใจ
โอ้ ชัดชัด
ไม่ผ่อนไม่ผ่อนครับไม่ผ่อน
เอามึง
ไม่ผ่อนนะไม่ผ่อน
ชนะไหมเออ
ข้าวคั่วค่ะหนูรออยู่นะ ได้พี่ล่านั่งก็ได้นั่ง
นั่งเลยนั่งเลยน้อง
นั่งนั่ง
นั่งเลยนั่งเลย โอ้ยนิดเดียวนิดเดียว
มือเป็นไง
สองเท่า
ตะกี้เส้นแหลกมันนะ
ชนะละ
พี่บิ๊กดูคนด้วยพี่บิ๊ก ดูคนด้วยคุณรู้อยู่คุณรู้อยู่
เซตแรกชนะไปแล้วน้องเดี๋ยวเราเซตที่สอง
จะมีแข่งต่อได้มีพี่ต้นมาได้เล่นต่อ มาพี่
อย่าเหลิงอย่าเหลิงจังหวะเดิมจังหวะเดิม
ตะกี้กัน1-1นะ
เป็กชนะไหมเซตสองอะโรด
พี่เป็ด
ตื่นเต้นถึงปาก
ตบสลับขา
ตบเลยตบกลางอ่ะต้องเหมือนเล่นกับหนูอ่ะ
ตบสลับขากลางคอด้วย
เดี๋ยวคือมันปันแรกเนอะ โอ้ น่าเป็นได้ล่าสู่ขาว
ก็ว่าต้องกับหนู
ประมาณ
เน้นหน่อยเน้นหน่อย
สวย
ร้อนเที่ยง
เน้นหน่อยครับตีเน้นหน่อย จะได้ไม่เหนื่อย เล่น
มันมีการบล็อกเพื่อเดียวว่าตัวสูงไม่ดี
ใช่
อันนี้เท่าไหร่แล้วไม่รู้แม่
ไม่รู้
เพิ่งเริ่มมาประมาณนำนิดหน่อยเฮ้ย
เอ้ย
ต่อยังไม่ตาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร5-7
5-7 5-7ไอ้อย่างแก๊บนี่ก็เป็นว่างจริงๆพอ
อืม
รับอาหารปั่นแม่กู
เอาลงได้เอาลงก่อนครับพี่
เก็บแหงไว้ตอนชิงชนะเลิศเจเด้อ
ลูกมันพุ่ง
อืมเออ ตบใส่ผู้หญิงไม่ยั้ง
ทำแบบนี้นะทำแบบนี้
เท่ไหมล่ะตัวผู้หญิงไม่ยัง
เออ มือตบนี่เอง
เก่งไหมล่ะ อ๋อ
ไม่ยกแล้วครับไม่ยก
ร้อน
เอ้ยออกต้น
โค้ชมาแล้วเดี๋ยวให้โค้ชจัดการต่อ
เออ เก็บกดจะกับ
เก็บกด
เก็บกดนะ
เก็บกด
วันนี้เข้ารูปเข้ารอยอยู่
เออกินก๋วยเตี๋ยวไปอิ่มเก็บกดเดี๋ยวปาล์มไปกินก๋วยเตี๋ยว11แล้วมึง
อะไรแล้วอ่ะทุบแล้วกัน
11ละ11 11
ทางไงก็จะดีแล้ว
นะได้ไหมกำลังมาดีหาห้าอย่างเกม3นี่ล่ะ เกมสุดท้ายแล้วเนี่ย
ชนะสาม
แข่งเกมแรกอ่ะเสมอ1-1เกมที่2มาแพ้ลาบ เกมที่3มาเนี่ยเซตแรกชนะเซตที่2รอลุ้นเนี่ย จะได้เข้ารอบไหมไม่รู้
เข้าถ้าชนะอีกเซตหนึ่งเข้า
จ้ะ
ฉันยังไม่หูเลยถึงเจอแข่ง
ก็เข้าผม
มือย้อยแผลหูคิวแล้วประเด็น
แบงค์บอกบินไม่ต้องปั่น
เออ
เหรอ
ปั่นติดหมดนะ
เออ
เหี่ยวกันเนาะ
ออก
ไม่ปั่นก็ลงเหมือนกันปั่น
ถ้าบอกออกแล้วลงนี่ตายแน่
ต้องบอกเผื่อหน่อย
เออ
เล่นจังหวะเดิมเล่นจังหวะเดิม
เออ อ่ะพี่ต้น เออ เออ
เออ
แบบนี้สวยแล้วแบบนี้สวยแล้ว
สายตบคนนี้นี่เอง
อย่าไปฟังเสียงกองเชียร์กูว่าแล้ว
หนูขอโทษหนูขอโทษ
โอ๊ยโทษลูกโทษโทษ
หนูจะบอกว่าอย่างแล้ว
เบ ล
เออ โฟกัสในเกมโฟกัสในเกม
โอ้ยใจเย็น
มากล้าอู้เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs>
ไม่เป็นไร
ใจเย็นใจเย็น หืม
ค่อยๆไปแบบนี้ค่อยๆไปแบบนี้
51 15-11
คนไหนคนไหนคนไหน
เออ เออนั่นน่ะเอาแฮปเอาเออ
เออ
มันละ เราโทรหาแฟนบ้างดีกว่า
พร้อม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 
โทรหาแฟนบ้างดีกว่าไอ้แฟนกูวะ
เออ
เออ
เชียร์ฝั่งนู้นเชียร์แม่เขารู้จักกัน
อ๋อ
ต้นรับ
ไหว้พระเถอะลูก
ว่าหาเธอลูก
ไหว้พระเถอะลูก อุ้ยแฟนโทรมา
โอ้ย
พอไอ้สั่ง
แฟนโทรมา
ทุกคอ
ทำไมเน็ตหนูกล้ามากเลยอ่ะ
หมั่นไส้โทรหาลุงตุ้ยนะ
ฉันเห็นมันพิมพ์อันนี้อยู่
เท่าไหร่นะ
38
38แล้วเหรอ
เอา
อ๋อ19ใช่ไหม
ตัว
สวย
โอเค อีกแต้มเดียวอีก ใจเย็น
ค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไป
ๆค่อยๆใจเย็นๆใจเย็น
เฮ้ย
โอ้ย
เอา14 10เอ้ย14 10 4 20ไม่เหรอ มา
เก่งมาก
มา
ไป โอ้ได้ละโอ้ได้ละโอ้ได้ละโอ้ได้แล้ว โอ้ได้แล้ว
ขอสติ๊กเกอร์หน่อยครับขอสติ๊กเกอร์หน่อย
สติกเกอร์มีที่ใครอ่ะ โมโม สติกเกอร์มีที่ป้าจอย
ใส่แล้วสบายดีนะ มาไปนั่งนอกดีกว่าหมดแล้ว
ต้นต้น ต้นต้นนะ ปิด
ปิดหรือยังไง
ไม่ได้ปิด